สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดี ยามสายๆของวันที่15ครับพี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ก็ขออนุญาตพาพี่น้องบ้านเฮามาเยี่ยมชมแปลงเกษตรของเรานะครับ แปลงเกษตรของเราได้ปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่28พฤศจิกาปี65นะครับ เป็นผักบุ้งจีนแต่ว่าปลูกไปแล้วมันไม่ขึ้นผมก็เลยเปลี่ยนเป็นถั่วฝักยาวแทนนะครับมาชมนะครับ แปลงเกษตรของเรานะครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ คือเก่าพี่น้อง คามันกับ มันเป็นดินหินเนาะพี่น้องขึ้นซ่าแน่นะครับแต่ว่าก็สวยอยู่นะครับ นี่ครับถั่วฝักยาว ประมาณนี้แหละครับถั่วฝักยาวเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ได้ทำการปลูกไว้นะครับจักหน่อยจะได้หาขังมาใส่แล้วครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น นะครับ พวก บวบพวกมะระขี้นกนะครับพี่เพิ่นเอามาให้ ตัวนี้ก็เป็น ผักชีฝรั่งนะครับนี่ครับมันก็พอได้กินอยู่นะพี่น้อง ผมก็มาเก็บไปซ้ำนี่ก็กินได้แล้วนะครับนี่ใบยังสีกินได้แล้วนะครับ ใบแบบนี้กินได้แล้วนะครับ มันงามนะครับ นี่ครับปลูกไว้นะครับ บรรยากาศนะครับ โดยรวมนะครับพี่ เหมือนเดิมนะครับแปลงตัวนี้ก็งามอยู่นะพี่น้อง ปลูกรอบสระของเรานะครับ งามนะรดน้ำซุมื้อแล้วพี่น้อง นี่ครับผักใบมะตูมนะครับโอ้ยามแสงนะพี่น้องเนาะ ใบมะตูมก็มีนะครับ งามๆนี่พี่น้องกินกับลาบกับก้อยแซ่บเลยพี่น้องนี่ ลาบกับก้อยปลอดสารพิษ 100% นะครับ ตรงนี้ก็เป็น นี่ครับ ผักตำลึงนะครับหรือผักตำนินบ้านเฮานะพี่น้อง ต้มใส่มาม่าลวกแจ่วผักได้ผักคะก็มีนะครับ ไปมาเบิ่งของ ฝ่ายสื่อสารเฮานะครับ ตัวนี้ก็เป็น ของฝ่ายสื่อสารนะครับพื้นที่ที่เขาปลูกก็ประมาณ50ตารางวานะครับ โดยประมาณนะครับล้อมไว้ ก็เหมือนเดิมนะครับอัปเดตให้พี่น้องเราได้ชมเนาะอัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งมะเขือนะครับพี่น้องกำลังงามเลยนะครับ บักพริกนะครับโอ้พริกเพิ่นนี่เป็นตานายนะพี่น้องเนาะโปงดอกแซวเก็บกินอยู่เสมอได้พี่น้อง นะครับเบิ่งบรรยากาศมะเขือนะครับ มะเขือปลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ต้นนะครับ มะเขือเพิ่นปลูกอยู่25ต้นนะพี่น้องเด้อ พริกสด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฟังผี10ต้นนะครับพริกสด มะเขือกำลังจอดอกเลยพี่น้องงามแฮงเนาะ มะเขือขาวขึ้นนะครับ ผักบุ้งเนี่ยกินซุมื้อเด้อพี่น้อง ผักบุ้งกินทุกวันนะครับนี่ครับผักบุ้งสวยมาก งามแฮงนะพี่น้องเด้อพี่ต้นงามๆนะปลอดสารพิษนะ งาม สวยนะครับ ตัวนี้คะน้านะครับผู้ใดมากินคะน้าหมูกรอบพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ไกลแวะมาเอาเลยบ่ขี้ถี่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ คะน้าสวยๆเลยนะครับคะน้าหมูกรอบ นี่ก็ผัก กวางตุ้งครับผักกวางตุ้ง งามเขียวนะครับพี่น้องเบิ่ง สวยงามนะครับ อันนี้เป็น หอมผักซี่นะครับผักซี่เหือดบ้านเฮานะครับ เอาไปใส่ลาบใส่ก้อยนะพี่น้องงามๆนี่ครับ นี่ งามๆนะครับ ถ้าขายก็ได้นะพี่น้องขายเบอร์นี้ก็ได้หลายบาทด้วยเลยแต่ปลูกไว้กินนะครับ นี่ผักชีครับ ไว้แกงอ่อมละแวกระปูอ่อม ปลาดุกอ่อมไก่อ่อมเนื้อนะครับถือกันปะนังครับพี่น้อง ครับงามๆครับ ตอนนี้ก็เป็นโหระพานะครับ โหระพาก็หลายต้นอยู่นะครับ โหระพาก็ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7ต้นเนอะพี่น้องโหระพานะครับ ตัวนี้ก็เป็น สมุนไพรนะครับ ว่านหางจระเข้เอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องภาพโดยรวมนะครับ แปลงเกษตรพอเพียงของ ฝ่ายสื่อสารมณฑลทหารบกที่18นะครับพื้นที่ ปลูกก็ประมาณ50ตารางวานะครับ โดยประมาณนะครับ1ไร่หายจน เกษตรนอกตำราก็เฮ็ดประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าผู้ใดมีพื้นที่หน่อยก็เฮ็ดหน่อยผู้ใดมีหลายก็เฮ็ดหลายถ้าเฮ็ดหลายมันก็สิเมื่อยแน่นะครับ เฮ็ดเอาสำแห้งเฮามีนะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่นะพี่น้องนะ จะซื้อบ้างก็ผงชูรสกับน้ำปลานะครับ ส่วนพืชผัก นี้พอได้กินอยู่นะครับส่วนบ่อเลี้ยงปลาเราก็เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาตะเพียนไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ความสวยงามของวันนี้แหละพี่น้องสำหรับมือนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับการเยี่ยมชมนะครับ เกษตรพอเพียงของเรา1ไร่หายจนไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ